ผมคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็1 เดือนเต็มๆนุ้ยสี่มุมเมือง
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย อยู่ที่จังหวัด
ปทุมครับ
ปทุมนะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มีพี่ขวานเพชรแล้วก็พี่เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็นักมวยในค่ายช่วยกัน
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
40เอ้ย54
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่นพี่เนาะแสนเก่งหรือว่าเจ้าซันโตสเก่า
ใช่
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ใช่ครับ
นี่คือไฟต์แรก ได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามาป่ะ
ก็ศึกษาพี่
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับธนูพิษครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อย107ครับ
107แต่วันนี้มาต่อย
108
108เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ปอนด์จุดสาม
แต่ก็ไม่มีปัญหาคือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะสบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ร้อยเต็มร้อยไป
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็70ไฟต์
เราคนจังหวัด
ยโสธร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากแฟนคลับคิวทองช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับจะมาน้องชายครับผม